อมเกม
เป็นมาริโอลานซินี่ครับลงมาช่วยครองบอลแทนนะครับ
<laughs> เออ เพราะมาติดมันเชื่อมเกมดีกว่าเฟสแล้วยิ่งแบบ มันไปกองกันอยู่หน้ากรอบอะมาติดเล่นได้
มาติชครับมาชอ ซานโช
เนี่ยมาติดอะจะได้เปิดได้อะไร
เวสต์แฮมตอนนี้ก็รับเต็มตัวแล้วครับ อย่างน้อยก็ น่าจะพยายามเก็บแต้มเอาไว้ครับวันนี้ มาที่บรูโน่ แฟร์นันเดส มาติช
คือแม่งแพ็กกันแบบ
หยอดเข้ามาครับ ซูม่าโขกทิ้งมาก่อน
ไม่มีพื้นที่ให้เล่นเลยเวสต์แฮมเนี่ย
บรูโน่ แฟร์นันเดส กลับมาติอีกครั้งหนึ่ง ไปที่ชอ เปิดทะลุมาสวยครับลินการ์ดพลิกลินการ์ดขยับแล้วยิงลูก
เฮ้ยเอาแล้ว
เจสซี่ลินการ์ดครับ โอ้ยิงนี้สองเหลี่ยมเลยครับ
โอ้สุดยอดครับนี่ครับผู้จัดการ
หรือว่าลิงก่ายเขาจะถูกโฉลกกับสนามนี้ครับ
ที่ จากความผิดพลาดในเกมล่าสุดเลยครับ ก็เก็บอาการนะครับเนื่องจากว่าเป็นการยิงเวสต์แฮมที่เขาเพิ่งมาเล่นด้วยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เอง โอ้โหเอาจนได้ครับ แล้วก็จุดเหนียวจุดนี้ยังอยู่นะครับตามหลังก่อนแล้วกำลังจะพลิกชนะได้เกมนะครับ
เดี๋ยวห้องข้างๆได้ยินนะครับต้องเบาๆหน่อย
กับเกมที่กำลังขึงกันอยู่นะครับ โอกาสมากมายครับแมนยูไนเต็ดกระทั่งโอ้ต้องรอให้ตัวสำรองมาเปลี่ยนนะครับ
ยก โทษเกมที่แล้วให้นะครับที่แอสซิสต์ให้ยังบอย
เพราะเจสซี่ลินการ์ด ช่วงเลี้ยงโยก
<laughs> ยกโทษให้ลิงการ์ดนะครับเกมนี้
เปิดช่องแล้วประกบซูม่าได้นะครับ โยกมากพอที่จะบอลเข้า
เกมที่แล้วทำบาปเกมนี้ทำบุญนะครับก็ถือว่า cancel กันนะฮะลิงการ์ด
ยิงยัดเข้าเสาหนึ่งนะครับ
ลูกชอบเลยแบบลูกตัดแล้วก็ยิงแบบนี้ลินการ์ด
โอ้โหสามเหลี่ยม
ก็ ดีเกินไปที่ฟาเบนสกี้จะเซฟได้ครับ โอ้เวสต์แฮม
<laughs> นักเตะปาฏิหาริย์ <laughs> ลิงกาโด
แพ้แมนยูไนเต็ดอีกแล้วครับ
โรนัลโดหรือจะสู้ลิงกาโด
เวลาจะเหลืออยู่ในช่วงทดเจ็บแล้วครับว่าจะทดกี่นาทีครับผู้ตัดสิน
ก่อนหน้านี้ในเวสต์แฮมกำลัง
<laughs> งีดเลย
ทำ ตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลมามี
เวสต์แฮมงีดเลยไม่ใช่มึงไปแอสซิสต์ให้เวสต์แฮมนะไอ้สัตว์ลิงการ์ด
แพ้ 5 นัดติดและชนะตั้งแต่ฤดูกาล 1999 ถึง 2000 นะครับ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า เจสซี่ลิงกาโดนะครับ
ที่นี่3 นาทีเท่านั้นครับ ยังมีอีก3 นาทีเวสต์แฮม ดูเมนโก้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาโดนขึ้นมาโซเจกคืนมายามันโก้โฉบมาเกี่ยวบอลไม่ได้ครับโอ้โห
เคลียร์ โอ้ยเชีย
นิดเดียวแต่ว่ายูเต็ดสวน
สวยสวย
มาครับคลองบอลครับ
ช้าได้ช้า
ซานโชมาติช
เออสวย
มาที่บูโน่ครับ
ลิงชิงบอลไป
ซานโชแต่ลอดขามาให้โรนัลโดโรนัลโดพุ่งมาแล้วครับโรนัลโดลุยขึ้นมาโรโยกโดนจิ้มตรงนี้บอลออกหลังมาเอ้า
อุ้ย
ว่าเป็นลูกโรนัลโดทำออกเองด้วยซ้ำครับจังหวะนี้
สูงมากครับ
ไอ้เหี้ยมันจิ้มออกไม่ใช่หรอ
ลุ้นจุดโทษแบบตัวต่อตัวอีกครั้งหนึ่ง
ใครออกวะ
จังหวะบล็อกไม่โดนด้วยนะครับซูมา แล้วดูเหลี่ยมของโรนัลโด
เออหรือโดออกไอ้สัส
แต่แล้วก็รอให้ซูมาพรวดเข้าหา
ถือว่าตาดี
ยังไม่ให้จุดโทษครับ
ผู้ตัดสินลุ้น VAR
ไม่ต่ำกว่า 2-3 ครั้งนะเกมนี้ของโรนัลโดที่จะลุ้นกับจุดโทษ
แต่ซูมาบอกว่าวันนี้ความเร็วส่วนตัวนะเยอะนะครับ เพราะทีมจะตามหลังแล้วอาจจะมีโอกาสแพ้อยู่ ทีมเหนียวแน่นมากครับเล่นตอนนี้เผชิญหน้าโรนัลโดแบบไม่กลัวเลย โบเว่น เลยได้ฝาแล้วเวสต์แฮม ได้บอมเขาใส่ครับ
ป้องกันป้องกัน <laughs> ดาวิดมอย
ยังไม่ไหวครับพัฒนาการของเวสต์แฮมในการดวลกับทีมระดับบนๆเนี่ยอย่างฤดูกาลที่แล้วนะครับต่อให้เวสต์แฮมฟอร์มดีขนาดไหนปรากฏว่าเขาไปเจอทีมจบพวก top four จากซีซั่นก่อนมาเวสต์แฮมได้คะแนนเดียวจาก8เกมนะครับ
เดวันโก้ครับเปิดแล้วคือมือ
เฮ้ย
อ้าว
ออกหลังครับว้าผู้เสียลูกแต่มุม อ้าวตรงนี้ต้อง
เฮ้ยเนี่ยไอ้สัตว์ทีเนี้ยมึงมา VAR
อ้าว แล้วเดี๋ยวต้องดูนะครับคือโดนไม่โดนแน่ครับเพียงแต่ว่าการพิจารณาจากผู้ตัดสิน
คืออะไรทีนี้มึงมา VAR
โอ้แล้วลักษณะการลุกขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับลุค
เออชอ
ชอ
โอ้ยอย่างงี้แม่งแฮนว่ะ
โดของยาโมเลนโก้ โอ้ตั้งฉากขึ้นมาเลย
โอ้ยเชี่ยอย่างงี้แฮนว่ะ
เสี่ยงมากครับที่จะเสียจุดโทษ เดี๋ยวดู VAR จากดาเรนมาแนบนะครับ
โอ้แล้ว VAR เรียกอีกไอ้สัตว์
อันดับแรกเนี่ยผู้ตัดสินแอตกินสันเนี่ยเป่าให้เตะ
โอ้
แล้วตอนนี้กำลังเช็ค VAR กันอยู่
ไอ้เหี้ยทีของแมนยูแม่งไม่เคยเป่าไอ้สัตว์
ครับ
ของแมนยูแม่งไม่เคยให้ไอ้เหี้ย โอ้แฮนชัวร์
ดีที่สุดครับต้องดูเองดีกว่า
แฮนชัวร์ไอ้เหี้ยแม่ง มันแฮนอะดูก็รู้ว่าแฮน
เสี่ยง
แต่คือของแมนยูมึงไม่เรียกไง
แต่กำลังจะชนะอยู่แล้วนะครับช็อตนี้
แต่มาเรียกของไอ้เหี้ยเวสต์แฮมไอ้สัตว์
จะเสียแต้มด้วยจุดโทษหรือเปล่า ไปเผลอนะครับเผลอกางแขนออกมาโอ้โหเสียงเฮแบบจบเลยครับ
จุดโทษโอ้โห คือมีเคสคล้ายๆแบบนี้ครับเกมสัปดาห์ที่แล้วคริสตัลพาเลซกับสเปอร์ครับ
เสมอ
ก็คล้ายๆโดน
แล้วเดย์แม่งไม่เคยเซฟจุดโทษได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ยกขาลงมาครับ
เดย์อะแม่งไม่เคยเซฟจุดโทษได้
แล้ว
ถึง
โอ้
ประตูชัย
ย ไอ้เฮียทีโรนัลโดเฮียครึ่งแรกอ่ะ แม่งโดนสกัดไอ้เฮีย VAR ไม่เรียกไอ้สัส ถ้าลูกนั้น VAR เรียกแม่งก็ให้ไอ้กรรมการอ่ะ
เปลี่ยนมายิงจุดโทษแล้ว
แต่ VAR แม่งไม่เรียกไอ้สัส
มาโรโด
ทีนี้แม่งโอ้โหแฮนด์บอลมาเรียก
นี่ไง
ใช่
มึงไม่มีความแบบมาตรฐานกันเลยอะ
มายิงจุดโทษเลยเขา
โอ้โหนี่ครับเอาตำนานลงมายิงนะครับ
โอ้โห
นี่คือ เตะระดับ
ไอ้สัส
ไอคอนของเวสต์แฮมนะครับ
ไม่อยากมองเลยบอลก็ไม่กล้ามองเลย ดูเดินหนีเลย
เดย์แม่งก็ไม่ค่อยเซฟอยู่แล้วด้วยไอ้เฮียจุดโทษเนี่ย
นี่ เท่ากับว่าเขาเตะบอลครั้งแรกนะครับในเกมนี้แล้วต้องมาตัดสินว่าจะเป็นประตูแบ่งแต้มได้หรือเปล่า
แต่ก็หวังลึกๆนะไอ้สัส
เนี่ย
หวังลึกๆให้มันพลาด
มา ถนัดด้วย
ใช่ครับนี่เป็นยืนยันนะครับเป็นปีสุดท้ายของเขากับเวสต์แฮม
เฮ้ ย เปลี่ยนตัวสัมผัสแรกมีโอกาสอยู่นะ
ดูกันดีกว่าครับยิงลูกนี้ โอ้โห super save ครับเดือด โอ้ไปได้ครับ
โอ้โหเนี่ยครับคือ ก็ตัดสินใจแบบนี้เองนะครับโอ้โหแล้วเดกาเซฟเยี่ยมครับ
ครับแมนยูเต็ดสวนเลยครับซานโชลุยขึ้นมาครับเข้ามุม ซานโชแตะเอามาให้ลินการ์ดลูกนี้โอ้ข้ามออกไปครับลูกเตะจากประตูโอ้เดกาครับเซฟไว้ได้
โอ้โห โอ้โห เนี่ยครับคือมันเป็นความเสี่ยงเกินไปแล้วไม่ค่อยมีใครทำอะไรเป็นแบบนี้นะครับ
เหี้ย
ยิงไม่เข้ามุมมากพอแล้วก็บวกกับเดกาไปถูกทางแต่แรกอยู่แล้วด้วยนะครับ โอ้โหขวาตบ ยิงคนนี้จบเลยนะครับ
เหี้ย ร้อยวันพันปีแม่งเซฟ
จบครับว่าที่ลอนดอนสเตเดียมครับโอ้ดราม่าเหลือเกินเกมนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ1-2
ฟอร์มของเดเก
โอเล่ยิ้มเลยสัตว์
ยกมือหนึ่งในซีซั่นนี้ฟอร์มดีมา
โอเล่ยิ้ม
นัดก่อนนี่ก็ฟอร์มสุดยอดไปหมาดนะครับ
เหี้ย
ก็สถานการณ์พลิกกลับมาชนะได้ครับทีมแมนยูไนเต็ดของโอเลกุนนาร์โซชาเวสต์แฮมนำก่อนนาที 30 จากเบนราม่านะครับโรนัลโดตีเสมอนาที 35 และประตูชัยจาก รอเจสซี่ลินการ์ดนาที
เดแม่งฮีโร่เลยสัตว์
89 ไหนจะเป็นการฮีโร่คนสุดท้ายที่มาขโมยซีนก็คือการเซฟจุดโทษของดาวิดเดกาในช่วงทดเวลาครับแมนยูไนเต็ดผ่าน 5 นัดไปก็ขยับขึ้นมามี
อ๋อ
13 คะแนนเท่ากับจ่าฝูงลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดเป็นรองแค่ผลต่างประตูยิงน้อยกว่า 2 ลูกเท่านั้นนะครับ
ทีมแม่งมาเฮกับเดย์หมดเลยเว้ย
เวสต์แฮมมี 8 ครับ ผ่านไป 5 เกมพวกเขามี 8 แต้มเท่าเดิมครับ
วันนี้หมดเวลาครับคุณที่ผมก็สวัสดีครับผมนุสรณ์เจอพันธ์กับลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
วันนี้แม่งดราม่าเกิน เดย์แม่ง หุบยิ้มไม่ได้เลยสัส อ๋อแอคด้วยมีแอคด้วย เดย์แม่งแอค ไมฟีแลนก็เฮเว้ย เดี๋ยวนะ เย้คาลิกอะไรมาดีใจด้วยหมดเลย อ้ายดาโลคุยอะไรกับโรนัลโดวะ เฮีย เฮียทีมเวสต์แฮมแม่งยังมาดีใจกับเดย์เลยอะ <laughs> งง ไอ้สัส อ้าย ไม่คือแบบว่า <coughs> ให้ตอนยิงจุดโทษใช่ปะ <laughs> แม่งโคตรหลายอารมณ์อะแบบว่า คือแบบ ตอนที่แม่งเรียก VAR คือแม่ง ไม่เป็นธรรมแล้วหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย ตอนโรนัลโดแม่งล้มอ่ะแม่งยังไม่เรียกเลยมาเรียกแฮนด์บอลเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานไงการเรียก VAR เนี่ย แล้วทีเนี้ย ไอ้เหี้ยมอยแม่งเปลี่ยน <laughs> สัมผัสบอลแรกคือมึงต้องยิงให้เข้าเลยอ่ะคือแม่งกดดันนะเว้ยสัมผัสบอลแรกอ่ะขนาดอะไรอ่ะแรดฟอร์ด ซานโชแม่งยังยิงไม่เข้าเลยในทีมชาติอ่ะ ตอนนั้นผมก็แบบ คิดลึกๆในใจว่าแม่ง เหี้ยอาจจะแบบไม่เข้าอ่ะอาจจะยิงออกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พีคกว่า <laughs> คือเดย์แม่งเซฟได้ ร้อยวันพันปีแม่งไม่เคยเซฟอ่ะจุดโทษอ่ะ คือพีคแล้วก็ไปพีคแล้วก็ไปพีคอีกขั้นหนึ่งโคตรเลยว่ะ ก็ถือว่าเก็บสกอร์ได้ ก็โอเคแล้วครับผม สุดยอดครับ ทีนี้เราก็น่าจะอันดับ1ป่ะของตาราง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ แต่วันนี้ก็ สนุกครับสนุก พอใจเป็นอย่างมาก เจอกันครับ